สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง KANA Lab วันนี้เราจะมาเล่ากันต่อเกี่ยวกับตำนานเก้าพระพุทธรูปสำคัญของวังหน้า ลำดับที่สอง พระพุทธรูปปางขอฝน ศิลปะแบบรัตนโกสินทร์ โลหะผสมรมดำ เจ้าพระยาธรรมาธิกรบดี หม่อมราชวงศ์ปุ้มมารากุล ถวายพร้อมทั้งตู้ พระพุทธรูปปางขอฝนนี้เป็นพระพุทธรูปยืน ครองจีวรห่มเฉียงบนฐานบัวขาสิงย่อมุม ด้านหน้าของฐานประดับหน้าการ โดยที่พระหัตถ์ขวายกขึ้นแสดงท่ากวัก พระหัตถ์ซ้ายนั้นหงายขึ้น ยกเสมอบั้นพระเอวในอริยาบถรองรับน้ำฝน เดิมทีพระพุทธรูปปางขอฝนนี้ ปรากฏอยู่ในเอกสารสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย กล่าวถึงนาม พระพุทธคันธาระ ว่าเป็นหนึ่งในบรรดาพระพุทธรูปสำคัญประจำกรุงศรีอยุธยา ใช้เพื่อพระราชพิธีขอฝน ความรับรู้นี้คงสืบมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง แห่งกรุงรัตนโกสินทร์จึงมีพระราชดำริโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างพระพุทธรูปปางขอฝนนี้ขึ้น เพื่อใช้ประกอบในพระราชพิธีพืชมงคล ตำนานของพระพุทธรูปปางนี้เกิดขึ้นเมื่อสมัยพระพุทธองค์ยังประทับณเชตวัน กรุงสาวัตถี ในคราวนั้นเกิดภัยฝนแล้งอย่างหนัก ส่งผลทำให้ประชาชนเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า แม้แต่สัตว์โบกขรณีเป็นแหล่งพุทธบริโภคยังเหือดแห้ง จนสัตว์น้ำต่างๆเกยตื้น ถูกนกกาจับกินเป็นอันมาก เมื่อพระพุทธองค์ทรงเห็นความยากลำบากของสัตว์โลกเหล่านั้น วันหนึ่ง หลังจากพระพุทธองค์กลับจากบิณฑบาตแล้ว พระพุทธองค์ทรงยืนที่ขอบสระน้ำ แล้วเรียกหาผ้าชุบสงจากพระอานนท์ แม้พระอานนท์จะทูลว่า น้ำนั้นเหือดแห้ง ไม่พอสำหรับจะสง แต่พระพุทธองค์ก็ยังทรงเรียกหาผ้านั้นอยู่ ในที่สุด พระอานนท์จึงนำผ้านั้นมาถวายพระพุทธองค์ ทรงพาดผ้าบนพระอังสะซ้าย แล้วยกพระหัตถ์ขวา กวักเรียกน้ำฝน ส่วนพระหัตถ์ซ้ายยกขึ้นเสมอบ้านพระเอว รองรับน้ำฝน ไม่นานจึงเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น มีเมฆดำตั้งเค้ามาจนเกิดฝนตกห่าใหญ่ พระพุทธองค์จึงได้สรงน้ำตามพุทธประสงค์ เมื่อมีฝนตกน้ำเต็มสระแล้ว ทั้งสัตว์น้อยใหญ่ และผู้คนในเมืองสาวัตถี และเหล่าภิกษุจึงมีน้ำอุปโภคบริโภคได้อย่างทั่วถึงกัน ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า โปรดเกล้าให้ นายอัลฟอนโซ ทอนาเรลลี ศิลปินชาวอิตาลี ปั้นแบบสำหรับหล่อพระพุทธรูปปางคันธราช หรือคันธาระ ที่มีลักษณะเหมือนจริงใกล้เคียงมนุษย์มากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม พระพุทธรูปปางนี้มีลักษณะใกล้เคียงกับชาวกรีกเป็นอย่างมาก แตกต่างจากพระพุทธรูปองค์นี้ที่มีความเป็นไทยมากขึ้น พระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะแบบนี้นิยมสร้าง ตั้งแต่สมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อเนื่องมาจนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า พระพุทธรูปปางขอฝน ในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า มีคติความเชื่อที่ว่า พระพุทธรูปปางขอฝนนี้ เป็นพระพุทธรูปประจำวันอังคาร ซึ่งต่อมาคติความเชื่อนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงไป โดยที่พระพุทธรูปประจำวันเกิดทั้งแปดปาง ประกอบด้วย ปางถวายเนตร ประจำวันอาทิตย์ ปางห้ามญาติ ประจำวันจันทร์ ปางไสยญาติ ประจำวันอังคาร ปางอุ้มบาท ประจำวันพุธกลางวัน ปางป่าเลไล ประจำวันพุธกลางคืน ปางสมาธิ ประจำวันพฤหัสบดี ปางรำพึง ประจำวันศุกร์ และปางนาคปรก ประจำวันเสาร์ ปัจจุบัน พระพุทธรูปปางขอฝน ได้รับการเก็บรักษาไว้ที่ ห้องศิลปะรัตนโกสินทร์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร จังหวัดกรุงเทพมหานครนี้เอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง KANA LAB ด้วยนะครับ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่เหลือของเจ็ดพระพุทธรูปสำคัญของวังหน้า ขอบคุณครับ